อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูเหรียญกันครับกับ อ่าเหรียญ หลวงปู่เทียน หลวงพ่อเทียนนะฮะวัดป่าไก่ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับ หลวงนาตุ๊กนะฮะ อ่าที่ วัดป่าไก่นะฮะที่ตำบลป่าไก่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ เอ่อรบกวน หลวงนาตุ๊กหน่อยครับว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับที่ผมเอามาส่องอยู่เนี่ย
ครับ <coughs> ก็ข้อเจริญพรครับ เหรียญรุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือยายบอกว่าเป็นรุ่นพศหนึ่งสี่ที่ว่า
อ๋อ
หลวงพ่อส่วนท่านออกมาเพื่อนำไฟเขามา
ครับ
นำไฟป่าเขามาใช้ในตำบลปะไก่ก็ตอนนั้นก็บูชาองค์ละสิบสี่บาท
อ๋อ มีประสบการณ์ คนพื้นที่ยังไงบ้างครับหลวงนาตุ๊ก
ก็ถ้าลงนารู้ลงนาก็ไม่ได้อุตรินะเพราะลงนาเป็นพระแต่ว่าญาติโยมที่มีประสบการณ์เรื่องอุบัติเหตุเรื่องรถก็ดี
อ่า
เรื่องอุบัติเหตุโดยไม่ดูเนื้อดูตัวอย่างเช่นพวกอะไรข้องมีคมหรือว่ากระสุนอะไรก็ดีก็คือจะแขวขาดตลอด
เอา
จะรุ่นรุ่นรุ่นจะแขวขาดตลอดก็เลยคนก็เลยเป็นมีความเลื่อมใสมาบูชาหลวงพ่อสุหลวงพ่อท่านส่วนไปจนบล็อกแรกไม่หมดแล้วก็ออกบล็อกเสริมมาเรื่อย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 มา
อืม อ๋อแล้วก็มีบล็อกเสริมมา
ใช้บล็อกเสริม
เรื่อยๆเหรอฮะอืม
ก็ จะเรื่องแขวคลาดแล้วก็อุบัติเหตุจากการไม่รู้เนื้อดูตัวข้องข้องมีคมแล้วก็กระสุนอันที่ว่าไม่เห็นน่ะก็จะจะเป็นแขวคลาดแขวคลาดที่คนใช้
อื ม
แต่ว่าลงหนังก็ไม่ได้อุตริพูดแล้วเนาะเพราะว่าเขาเล้าเล้ากันมาอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับอ๋อ จำนวนสร้างสำหรับบล็อกแรกนี่เท่าไหร่นะฮะหลวงนะ
จำจำนวนสร้างของบล็อกแรกที่ว่าลงหนา
อ๋อจะมีมีใช่ไหมมีมีลงไว้ใช่ไหม
มี มันน่าจะเป็นประมาณหลักหลักพันนะ
อ่า
สองพันเหรียญว่าเท่าไหร่เพราะว่าลุงหนาก็นอนอ่านไม่ได้คืนลุงหนาก็ลืมถ้าเกิดพูดผิดพลาดไป
อ่า
ก็ก็ขอโทษพอท่านด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นหลักพันที่ว่าหลวงพ่อท่านออกมาเพื่อนำไฟฟ้าเขามาให้ชาวบ้านตำบลปะกายได้ไถหลักพัน
อื ม อ่า
แล้วก็มาออกชุดล่างอีกบ็อกเซอร์ออกอีกเพื่อเอา
อ๋อ
ปัจจัยไปซ้อมไปทำโบสถ์หลังใหม่ที่ว่าท่านทำไม่เสร็จอ่ะ
บล็อกบล็อกบล็อกเสริมนี่ออกออก มีมีแตกต่างกันไหมมีมีตัวหนังสือหรือว่า มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาไหมฮะ
เหนือ
เนื้อเหรอฮะ
เหนือบล็อกของพอท่านก็จะทำคือใกล้เคียงเหมือนกันมาก็เหมือนบล็อกสิบสี่บาทแต่เหนือเหนือก็จะเปลี่ยนจากทองแดงทองแดงลมดำไปเป็นนาวะ
อ๋อ อ่า
แล้วก็ปอกลูกปืน
อ๋อ ครับ
ปอกลูกปืนข้องแบบปอกลูกปืนแบบอะไรซ้ำแป้งข้าวๆอะไรก็จะเป็นเนื้อ
อืม
เนื้ออะไรเนื้อทองเรื่อง
ครับ
แล้วก็เนื้อ เนื้อสร้างกษัตริย์อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อัปปากา
ครับ
เนี่ยมันจะมันจะมันออกมาเสริมเนี่ยจะเยอะแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกสิบสี่บาทของหลวงพ่อนี่จะเป็นทองแดงทองแดงแล้วก็มีซ้ำเหนือนะที่ว่าหลวงหนาก็เขาที่ว่าจะจำได้หรือไม่ได้อาตมาก็ขออภัยด้วยแล้วกันแต่ว่า
เออ อืม อืม
มันน่าจะมีทองแดงแล้วก็ทองคำ ทองคำมีมีทองคำ
อืม ครับ
มีทองคำมีเหนือเงินมีทองแดงนะซ้ำเหนือใช้เพราะว่า หลวงหนาที่บวชขลายฟังว่าทองคำออกที่ไม่ถึงสิบเหรียญแจกพวกพระเลื้อยไม้
อื
แจกพระเลื้อยไม้ที่ทำเลื้อยไม้จากหลวงพ่อเอาเอาซุงมาแบบ
ม
ท่อนใหญ่ๆเงี้ยเอามาจากเมืองกาญมั่งจากหลวงวัดทุ่งลาดยาอะไรเงี้ย
อืม
เอามาแล้วก็เอาพระให้พระเลื้อยเลื้อยกันในวัดเขาก็จะให้พระองค์ที่ว่าเหนื่อยมากเนี่ยด้วยการเลี่ยนทองคำของสิบสี่บาท
อ๋อแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้เลย
ครับ
เหรียญ บล็อกสิบสี่บาทนะฮะ
ครับ
แล้วอันอันอันที่ให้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 ผมไปนี่คือคือคนละรุ่นไม่ใช่บล็อกสิบสี่บาทใช่ไหม
ไม่ใช่ที่ว่าลงไหนนู่นไปนั้นเป็นปลุกเสกมาเลย
อ่า อ๋อ
ปลุกเสกมาเลเซียออกปีหนึ่งห้า
อื
หนึ่งห้ามั้งหนึ่งห้าออกออกผอมเรื่องเลี่ยนเล่นตอบแทนตอบแทนคุณหลวงพ่อเล็กตรงที่ว่ารุ่นเสื้อแสวงตอบแทนนั่นนั่นนั่น
ม อืม อ๋อ ครับครับอ๋อเราดูไปนี่คือ หลวงพ่อส่วนสร้างเป็นรุ่นแรกเลยที่ออกเป็นหลวงพ่อเทียนใช่ไหมอืม
รุ่นแรก ใช่ พศหนึ่งสี่
อ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งสี่ด้วยใช่ไหม
พศหนึ่งสี่ หนึ่งสี่พศหนึ่งสี่บูชาองค์ละสิบสี่บาท ตรงกับพศ
อ๋อ เหรอฮะ
ออกออกซ่องหาหนึ่งสี่
โอ้สิบสี่บาทในสมัยนั้นก็น่าน่าจะเยอะอยู่นะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ สิบสี่บาทเนี่ยปีหนึ่งสี่และอันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อส่วน
ใช่องค์
อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยรุ่นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก
ใช่ ใช่
ออกปีอะไรครับอันนี้
ออกปีซ่องซ่องออกมาแจกกฐินของสำนักสำนักส่งส่วนไก่แก้วส่วนไก่แก้วน่าจะจำไม่ผิดนะจะออกมาประมาณสองพันเหรียญหรือสี่พันเหรียญนี่แหละนู่นใช้ออก
อ๋อ อยู่อยู่แถวไหนครับสำนักสงฆ์ไก่แก้วเนี่ย
สำนักส่งส่วนไก่แก้วก็อยู่ฝั่งหนูนู่นอยู่ฝั่งหนูนอยู่ฝั่งรถทางโน้นรถไฟที่เขาเรียกว่าดอนกลางดอนนั้นดอนดอนดอนโน่นเนี่ยจะข้ามไปทางหนูนเขาเขตวัดเพลง
สวนไก่แก้ว อ๋อ อืม ครับ อ๋อ
เมื่อก่อนหลวงพ่อท่านจะอยู่ที่สำนักส่งส่วนไก่แก้ว
อื
ท่านก็โดนนิมนต์มาอยู่ทางไอ้ทางนี้ก็แล้วก็แกก็ไปเอากฐินแล้วก็ออกเลี่ยนไปแจกสำนักส่งเพื่อ
ม
เพื่อให้พวกเจ้ามากฐินเนาะ
อ๋อ
ห้อง นี่เป็นรุ่นแรกของแก
ครับ
รุ่นแรกของแกออกปีกซ่องซ่อง
อืม
ออกปีกซ่องซ่องเลยว่า
อันนี้
ส่วนไก่แก้ว
ปีสองสองประสบการณ์เป็นยังไงครับอันนี้รุ่นนี้
ประสบการณ์ของหลวงพ่อนี่ก็จะคือประมาณว่าจะแคล้วคลาดเมตตามหานิยมโดยมากก็จะเมตตามหานิยมแคล้วคลาด
ครับ อืม อ่า
ทำ พุทธคุณของหลวงพ่อนะแต่ว่าถ้าเกิดเกจิที่หลวงปู่เสกเนี่ยหลวงหนาก็ให้ข้อมูลแล้วไม่ว่าจะ
ครับ อืม
มัน พระที่มาปลุกเสกตรงนี้ของวัดปะอารามวัดปะไกนี้เจกิก็มาไล่รูปนะ
นะฮะ
ที่ว่า ที่ว่าเขาจะมี ไล่รูปมาก
เอาเท่าที่จำได้อะพอ
ก็หลวงพ่อบุญวัดพังหลวงพ่อหลวงพ่อบุญวัดมะนาว
ดังๆเลย โอ
หลวงหลวงพ่อยวงหลวงพ่อม่วงวัดยาง
้ อืม
หลวงพ่อ
ดังๆขังๆในสมัยนั้นเลย
หลวงพ่อเต้า
อืม
หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทร
วัดเกาะบางไทรใช่ไหมโอ
หลวง้พ่ออุตตมะ
เหรอฮะ
หลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อลำไยทุ่งลาดยา
อืม เอา
หลวงพ่อเริดวัดปะคุย
หลวงพ่อลำไยเนี่ยเห็นเห็นกล่าวหลายหลายหนแล้วท่านเป็นสหธรรมิกกันเหรอฮะ
ชายเป็นพระธรรมิกอีกองค์หนึ่งก็คือก็ฤาษีลิงดำด้วย
อ๋อ อ๋อหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยเหรอ
ใช่ที่วัดฤาษีลิงดำด้วยวัดท่าซุงใช่
อืม ท่านมานี้ไหม
ก็ มันจะล่วงหน้าจะอุตริไม่ได้แต่ว่าเขาว่าเขาเคยเห็นกันมาหาหลวงพ่อส่วนแล้วก็จะเดินสายปลุกเสกกัน
อ๋อเหรอ โอ้เหรอฮะอื
แล้วก็มีหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหม้อนี่นี่หลวงพ่อสง่าหล้วงพ่อสง่าด้วย
ม โอ หลวงพ่อสง่าอืม
เออหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหม้อ
เหรอฮะโอ้โห
ใช่ใช่แล้วก็ อีกไล่รูปไล่รูปไล่รูป
ครับ อืม
มีไล่รูปแล้ว
เหรียญ
เจ้าคณะ
ปีสองสองรุ่นแรกเนี่ยมี ตำหนิที่ชี้ชัดตรงไหนพอจะทราบไหมครับว่าเอ่อยังไง เก๊แท้เลยอะไรเงี้ยพอ
ตำหนิที่ฉีชัดนี่เท้าคติว่าลงหนาอยู่นี่มาแล้วก็ ลงหนามีความศรัทธาแต่องค์ท่านแล้วก็เช้ามั้งไหนมั้งแต่ว่าลงหนาก็ยังไม่เคยแบบ สนใจเรื่องตำหนิเลยนะแต่ว่าบางเรียนที่มาก็คือเขาเอาไปชุบมี
เหรอฮะ อ๋อเขาเอา
เอาเรียนหลวงพ่อจากทองแดงใช้ไปชุบเป็นเงินไปชุบเป็นปากกามี
เอาไปชุบใหม่เหรอฮะ อ๋อ
เราก็จะส่งไส้เอ๊ะหลวงพ่อแกมีแต่ทองแดงร่มดำเราก็จะต้องคิดดูว่าอ้าว
อืม
มีชุบมาแล้ว ชุบมาแล้วจะจะจะมีชุบแต่ว่าถ้าบล็อกที่ว่าทำนี้เป็นองค์ของท่านเลยคือส่วนไก่แก้วนี้ยังไม่เจอแต่ชุบเจอแล้ว
อ๋อ เอา อืม อ๋อแต่ชุบเจอแล้ว
ชุบนี่เจอ จ้ะชุบนี่เจอแล้วเป็นอัปปากาก็มีเป็นเงินก็มีทองเรื่องก็มีเจอแล้วแต่ไม่ใช้
สวนไก่แก้วนะสวนไก่แก้วนี่ออกให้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 สำเอ่อสำนักสงฆ์สวนไก่แก้วเลยหรือว่าออกนำรายได้ปัจจัยเนี่ยมามาพัฒนาวัดป่าไก่
ตรงนี้ถ้า
อันนี้พอทราบไหมฮะ
สืบเนื่องมาลงหาก็ ไม่รู้แต่ว่าที่เรารู้คนยายก็บอกว่าหลวงพ่อท่านออกเป็นงานกฐิน
อืม
งานกฐินของสวนไก่แก้ว
อ๋อ
แต่ว่าก็จะเชื่อมต่อมาตรงวัดปะไกนี้ก็น้ำมีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะหลวงพ่อท่านก็เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว
อืม อ๋อ
ใช่ใช่หลวงพ่อเข้ามาอยู่ตรงตรงโน้นตรงเต่า ล่วงหนาวินหรือว่าล่วงหนาอะไรก็อยู่นะโซนไก่แก้วเนี่ยแต่หลวงพ่อเขามาจำพรรษาที่วัดปะไกแหละปีต้องสองใช่ใช่
เหรอฮะ อืม อืมอ๋อเพราะท่านมาตั้งแต่หนึ่งเจ็ดนู่นเอ้ยหนึ่งสี่นู่นเนี่ย
หนึ่งสี่ ท่านมาก่อนด้วย
อ่ามาก่อนด้วยอืม
ท่านมาลุ้นหลวงพ่อป้องนะหลวงพ่อป้องวัดวัดหนองกระทุ่ม
หลวงพ่อป๋อง โอ
เพราะว่าท่านเป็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 นฝากฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อป้องไว้แล้วก็ไปร่ำเรียนกรรมฐานอะไรของกับหลวงพ่อป้องจนหลวงพ่อป้องท่านมรณะ
้ เป็น อ๋อ อื
พอหลวงพ่อหลวงพ่อป้องท่านมรณะหลวงพ่อส่วนก็จะจะเดินเท้าจากเนี้ยไปวัดหนองกระทุ่มของทุกคืนเลยที่ระว่างเอาไว้งานงาน
ม อืม
ล้างของหลวงพ่อป้องหลวงพ่อส่วนท่านก็จะเดินไปไปเป็นผู้จัดงานอะไรทุกคืนจน
อืม อ่าสวดอภิธรรมอืม
จนเสร็จอ่าจนเสร็จสิ้นงานศพหลวงพ่อป้องจนประชุมเพลิงอะไรประชุมเพลิงราชทานเพลิงเสร็จ ก็หลวงพ่อแต่ก็ได้เลื่อนชั้นเป็นเจ้าคณะตำบลหนองกระทุ่ม
ครับ อ๋อ เหรอฮะ
หลวงพ่อหลวงพ่อทวนท่านก็ได้เลื่อนชั้นเป็นเจ้าคณะตำบลหนองกระทุ่มจนท่านก็รักษาตำแหน่งนี้มาจนท่านมรณะ
อ
ใช่หืลวงแต่ว่าก็แกเป็นศิษย์หลวงหลวงพ่อป้อง
ม อ่าอ่านี่คือ เหรียญรุ่นแรกปีสองสองนะ อ่าแล้วเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งอันนี้เป็นเหรียญ ของของท่านออกออกของท่านแต่ว่าออกเป็นเป็นในรุ่น
ใช่นี่อันนี้
อันนี้ยังไงครับรุ่นนี้ยังไง
อันนี้หลวงพ่อส่วนท่านออกอุตอบแทนคุณหลวงพ่อเล็ก
อ่า
หลวงพ่อเล็กที่อยู่วัดพระไกรนี่แหละคือตอบแทนคุณ
อ๋อนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเล็กนะ
หลวงพ่อเล็กตอบแทน
อ๋อไม่ใช่หลวงพ่อเทียนนะอ๋อ
ไม่ใช่อันนี้นี่คือเป็นหลวงพ่อเล็กก็วัดพระไกรก็
อ่าเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อเล็กนะเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดป่าไก่
ใช่ ใช่
ออกปีอะไรครับ
องค์นี้ถ้าที่รู้นี่คือนี่แน่ชัดเลยของน้องชายกับเราบอกลงหนาพันลีนะว่าออกปีหนึ่งห้าเลยชัดเจนเลยเพราะเขาก็ลงหนาตรงน้าวิหารหลวงพ่อเลยแหละ
อ๋อ อ่าก็
ออกปีหนึ่งหนึ่งห้าปลุกเสกพร้อม พร้อมเจกิหรือว่าท่านปลุกเสกเองนี่แหละที่ตรงไอ้ตรงสถานที่ศพหลายญาติ
อื
เป็นพระพันลีเขาบอกว่าปลุกเสกนี่เป็นฝ้ายหลงขึ้นมาเลย
ม เหรอฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปีหนึ่งห้าของเสื้อแสวงนู้นเนี่ย
หลวงพ่อเล็กวัดป่าไก่อาจารย์เสือแสวงรุ่นพิเศษอ๋อเป็นอาจารย์ของเสือแสวงเขาก็เลยเขียนไว้ไว้อย่างนั้นเสือแสวงนี่เป็นเป็นเป็นเสือเป็นคนดีไหม
เชื่อแสวงนี้ลงหนาเป็นเด็กก็ไม่จะเห็นเขาเล่าให้ฟัง
เป็นเสือดีไหม
ท่านก็ไม่รู้จะเขาเรียกกันว่าเสื้อแสวงเสื้อแสวงอยู่บ้านอยู่หมู่บ้านก่อไผ่
อืม อ๋อ
ของทางนู้นทางทาง
โอ้กอไผ่นู่นแล้วนะทาง
ทางย่างฮะไอ้วัดวัดย่างวัดวัดย่างไอ้วัดย่างอะไรนู้นแหละหลวงพ่อทางวัดย่างอ่ะหลวงพ่อทางวัดหลวงพ่อหลวงพ่อม่วงอ่ะ
อ๋อ ไปไปไปโพธารามไปแถวนู้นน่ะอืม
ไม่ใช่นู่นทางเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางวัดเพลงนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะไปทางวัดเพลงอืม
ใช่ วัดเพลงถ้าไปเจ้าไอ้วัดยางวัดวัดวัดยางเดี๋ยวหลวงพ่อม่วงก็อยู่เนี่ย
เอา
แถววัดเพลงนี่แหละเพราะว่าเป็นหมู่บ้านก่อไผ่ที่เสื้อ
อืม
เขามาตั้งรกร้างตรงนั้นนะ
ครับ
คนเขาก็เล่าให้ฟังแต่ลุงหนาเขาไม่ทันหรอก ลุงหนาไม่ทันแต่ก็
อืม
ก็ไม่รู้ว่าท่านมีความสืบทอดมากับหลวงพ่อเล็กวัดพระไกรยังไงเขาไม่รู้ประวัติไม่แน่ชัดลุงหนาเขาพูดไม่ได้หลวงพ่อว่าแต่ว่าไอ้ที่ว่ารุ่นนี้เขาเรียกว่าตอบแทนคุณ
อ่า ครับ
ตอบหลวงพ่อหลวงพ่อส่วนท่านออกตอบแทนคุณหลวงพ่อเล็กเพราะว่าหลวงพ่อเล็กท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อส่วนใช่ใช่เพราะหลวงพ่อส่วนท่านยังหนุ่มอยู่ท่านเรียนวิชากับหลวงพ่อเล็ก
หลวงพ่อเล็กอ่าอ่า อาจารย์ อ่า อ่า
ฝึกกรรมฐานฝึกอะไรเนี่ยกับหลวงพ่อเล็กก็แล้วก็สักยันต์
อืมอืม
พระเจ้าห้าพระองค์พอเล็กหลวงพ่อเล็กก็สักยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ให้ข้างล่าง
เอาให้กับอ่าหลวงพ่อส่วนใช่ไหม
ให้ ใช้หลวงพ่อพอลาหลวงพ่อเล็กท่านมรณะ หลวงพ่อส่วนท่านก็จัดแจงทำเรื่องอะไรจนเสร็จพิธีท่านก็ออกเรียนมา เหรียญเล็กของหลวงพ่อเล็กให้แล้วข้างล่างก็เป็นยัน
อืม เอาเป็นเหรียญเล็กนะฮะ
เป็นยันคู่ของหลวงพ่อเล็กแต่ว่าเหรียญนี้ท่านออกเป็นเหรียญใหญ่เป็นยันคู่ของหลวงพ่อส่วน
อ๋อ อ๋อ
สี่หนึ่งหาแน่นอนรุ่นเนี้ยใช่ใช่
อื ม อ่าเป็นไก่ตัวตัวใหญ่
เป็นไก่ใหญ่
เป็นไก่เต็มตัวอืม
ใช่ใช่ใช่หลวงพ่อเล็กจะเป็นไก่เต็มตัว
อ
ถ้าลืงถ้าสิบสี่บาทเป็นไก่ครึ่งตัว
ม เอา
แล้วมันก็มีอีกเหรียญหนึ่งที่ว่าแบบพิมพ์สิบสี่บาทเนี่ยไก่เต็มตัวแบบหลวงพ่อเล็กนี่แหละเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายไก่เต็มตัวหลวงพ่อท่านไม่ทันแจกปลุกเสกไว้แต่ว่าท่านมรณะเสียก่อน
อ๋อ
แล้วก็ พระอาจารย์ที่องค์มารักษาการแทนท่านคือพระอาจารย์สิ้นอย่างเงี้ย
พระอาจารย์ศิลป์
ก็นำเหรียญนั้นมาแจก
อื
นำเหรียญนั้นมาแจกแจกงานพระราชทานเพลิงแก
ม อ้าว อืม
ใช่ใช่
นะเหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะเห็นเห็นว่าหากันเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยรุ่นนี้
รุ่นนี้มี ใช้ใช้ก็ห้าอยู่ก็ห้าอยู่แต่ว่าทางวัดไม่มีแล้ว
อ๋อ
ทางวัดไม่มีแล้ว
หลักหมื่นนะ
ไม่ไม่ไม่ถึงถ้าหลักหมื่นต้องเป็นเหรียญเล็ก
อ๋อเป็นเหรียญเล็กหลักหมื่น
เหรียญเล็กออกออกออกหลวงพ่อส่วนท่านออกตอนพระหลวงพ่อเล็กท่านมรณะ เพื่อนะเพื่อออกห้าเงินมาใช้ในงานหลวงพ่อเล็ก
อืม ครับ
เห็นหนองกันเล่าให้หลวงหนาฟังนะเอาเป็นเหรียญเล็กสองสี่สองสี่เก้าเจ็ดเป็นเหรียญเล็กนั้นหลักหมื่นหลักหมื่น
อื ม เอานั้นหลักหมื่นอืม
หลักหมื่นอันนี้หลวงหนาก็เลยให้ห้ามมาให้นู่นดูไม่ได้
อ่า ฮะ
เพราะว่าคนเขาห่วงกัน
อ่าครับครับ
เหรียญเล็กจะออกหน่อย
นี่ นะคลิปนี้ก็พาชมเหรียญ ของดีวัดป่าไก่แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ มีอะไรดีๆแล้วจะนำมาเสนอกันต่อไปนะครับกราบรบกวน หลวงพี่ตุ๊กหรือว่าหลวงน้าตุ๊กนะฮะพระวันชัยวรชโยนะแห่งวัดป่าไก่แต่เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณมากครับหลวงนะ
ครับเจริญพรนะเจริญพร